อ่ะก็จะพูดกันเรื่องพอดอเอาแบบสังเขป
อ่า
ไอ้น้ำมันหอมระเหยต่างๆพวกตะไคร้หอมอะไรพวกนี้เราก็พวกนี้ไปหมัก
ครับ
มันก็จะไปสกัดกลิ่นพวกนั้นออกมา
ครับ
พอสกัดออกมาปุ๊บ ถ้าเรามาไว้ในน้ำหมักเราอะ
ครับ
น้ำหมักอาจารย์มีทั้ง15พอดอไหม
มี
มันช่วยไหม
ก็ช่วยครับผม
ก็นั่นไง
อ๋อ
เราไม่ใช่ว่าจะหมักตัวนี้อย่างเดียวไงพอเวลามันจะเข้ามาทั้งขวดเนี่ยมันต้องมีครบไง
ใช่มันมีตัวนี้ด้วย อ้าวแต่แปลว่าที่นี่ก็มี
มีเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้พอดอ 8พอดอ9พอดอ10อาจารย์ไล่3ตัวเลย
พอด7 8 9 10กลุ่มเดียวกัน
ดินกรดดินด่าง ดินทราย
มาที่ดินแล้วครับพอด8
ครับ
9 10อ่ะ
10ดินทรายเนี่ยเวลาฝนตกนะน้ำมันไหลออกไปเนี่ยเป็นโศก
ครับ
ธาตุอาหารเหลือบ่บัดนี้
ไม่มีแล้วครับมันก็เจือจางคัดเซาะไปหมด
เนี่ย เขาต้องเอาพอดอ10เนี่ยไปเกาะทรายไว้เพื่อให้มันดึงอาหารไว้ติดทราย
เคลือบ
เคลือบไว้
อ๋อ
พอเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรปุ๊บจุลินทรีย์มันก็ไปกิน
ครับ
เอาพูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านกินแล้วมันเกาะไว้ในตัวจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันอาศัยพวกเม็ดทรงเม็ดทรายเป็นที่บ้าน
อ่า ครับ
มันก็เกาะไว้บางทีมันก็เกาะไว้ในรากพืช
ครับ
ฝนตกมามันซาไปแต่ธาตุอาหารไม่มี
อ๋อไม่หนีก็คือมันยังอยู่กับเม็ด
มันอยู่กับพืชมันอยู่กับเม็ดทรายแล้วก็อยู่กับรากพืชได้
ทรายอยู่ ครับผม
มันก็อาจจะไปเป็นบางส่วน
8 9 10
8 9เนี่ยก็พวกดินเค็มดินเกลือดินด่างอะไรพวกนี้เราใส่ปุ๋ยนั่งหน้าเพิ่มก็จะเป็นดินเค็ม
อ่า ครับ
ไอ้พวก8 9 10มันก็ไปบริหารจัดการแต่8 9 10เนี่ยมันจะช่วยบริหารจัดการร่วมกันเวลาใช้ต้องใช้ร่วมกัน
อ๋อ อื
อาจารย์ก็ใส่ไว้ในน้ำหมักให้
ม โอ้ย
มันก็ใส่ไปในดินให้
ครับเท่ากับว่าที่เกษตรก็ปล่อยกับระบบน้ำหยดมันอยู่ในนี่
มันอยู่ในนี่อีก
อ๋อนี่แปลว่าเกษตรกรทำไม่ผิดเมื่อ3
ครับ
วันปล่อยในระบบน้ำหยดพร้อมกับการให้ปุ๋ย
ถูก ครับ ตอนนี้11 12 13 ระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์
ครับ ระเบิดปรมาณูโอ้ฤทธิ์ร้ายแรง
ฤทธิ์ร้ายแรง
11 12 13มีอะไรบ้างอาจารย์
3 11นี่ก็คือกลุ่มไรโซเบียมไอ้ที่ว่าเอาถั่วไปปลูกตรงไหนพืชไม่ยอมตายอ่ะ ถั่วลิสงก็ดีถั่วอะไรก็ดีเพราะพวกนี้มันจะตรึงไนโตรเจน
อ๋อ ครับผม ครับ
มันจะปลดปล่อยไนโตรเจนให้พืชอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม12 มันก็หาโพแทสเซียมเขาเรียกว่าเมกะทีเลียม
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมตัวหนึ่งหาไนโตรเจนตัวหนึ่งหาโพแทสเซียม
ครับ ครับ
เห็นไหมไอ้พวกนั้นก็หาฟอสฟอรัส
ครับ
13นี่พวกไมโครไลซ่าไอ้นี้ทำให้ ปุ๋ยแตกตัวเป็น2 ถึง 3 เท่าตัว
โอ้11 12 13นี่หาแม่ปุ๋ยนะ
ก็ผมบอกว่าถ้า
NPK อยู่นี่หมดเลย
ก็ บอกว่ามันเห็นปุ๋ยเม็ดหนึ่งมันทำให้เม็ดปุ๋ยย่อยสลายแตกเป็น3 เม็ดอ่ะ
โอ้จากที่หามาให้ดินเราที่มีแล้วครับ
ถ้าสมมติว่าเราใส่ในดินไว้เนี่ยมันตกค้าง
ครับ ครับผม
มันหาเจอเนี่ย
ครับ
มันกินแล้วมันย่อยมันกินแล้วขี้เยี่ยวขี้เยี่ยวเนี่ยจากปุ๋ยเม็ดเดียวกลายเป็นเม็ด3 เม็ดเลยนะ
แล้วกระจายด้วย
แล้วกระจายด้วย
โอ้ถ้าว่าปุ๋ยตกค้างที่เราเคยใส่ไว้ในดิน
อยู่ในดิน มันกระเด้ง
11 12 13
มันเป็นระเบิดปรมาณูปูพรมให้เลย
ไปจับมามันจับมาได้ปุ๊บมัน
มันย่อย
ขยายตัวให้เราด้วย
ขยายตัวให้เรา เขาถึง
ในรูปแบบไหนอาจารย์ที่มันขยายตัว
จุลินทรีย์พวกนี้เขาเรียกว่าไมโครไลซา
ที่เอาไปกินไมโครลาซ่าพารวยยังไงที่อาจารย์เคยพูดใช่ไหม
โอ้ประมาณว่านั่นแหละ คือถ้าเราจะอธิบายรายละเอียดก็ต้องให้นักวิชาการเขาเป็นคนพูดรายละเอียดว่ามันแตกตัวยังไงแต่อาจารย์บอกว่าแค่ใส่ปุ๋ยไปกำเดียวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ปกติใส่กำเดียวเนี่ยสมมุติว่ามันสำปะหลังมันก็ได้อยู่ประมาณเต็มที่เลยเอาผมให้เง่านี้5
อ่า
โลแต่บังเอิญว่ามีกลุ่มนี้อยู่มันมาได้ยังไงตั้ง
ครับ
14-15 โล
อืมแปลว่าเท่ากับปริมาณปุ๋ยกรัมเนี้ย
ปุ๋ยกำเดียวมันกลายเป็นปุ๋ย3 กรัม
เพิ่มประสิทธิภาพเป็น 3 กรัม
ครับ เป็น3 กรัมหมายถึงว่าประสิทธิภาพของมัน
เท่าที่ว่าอาจารย์ว่า ถ้าใช้แล้วประสิทธิภาพหรือผลผลิตมันจะเพิ่มเป็น2 ถึง 3 เท่าตัว
3 เท่าตัวครับเกิดจากนี่แหละระเบิดปรมาณูเปิดปูพรมแหละ11 12 13นี่แหละครับ
โอ้นึกว่ามันจะมาจากไหนก็คือ
และกลุ่มดินเหนียวก็เหมือนกันบนดินเหนียวเนี่ยเขาเรียกแร่เป็นตัวไหน
ครับ ครับ
ดินเหนียวเนี่ยมันจะรักโพแทสเซียม
ครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าตัวที่ไปทำลายโพแทสเซียมคือเมกะทีเลียมเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เมกะทีเลียมเห็นไหม
ครับ ครับ
กลุ่มนี้มันจะแตกตัวโพแทสเซียมให้พืช
ครับ
แต่ตัวนี้ดินเหนียวเนี่ยมันไม่ยอมปล่อยมันจะรัดโพแทสเซียมไว้
ที่ว่า
มันกอดกันไว้อย่างนี้
กอดกันไว้แน่น
แต่ตัวนี้กลุ่มเมกะทีเลียมเนี่ยมันก็ไปแทรกไปซึม
ทำยังไงคลาย ครับ
เพราะกลางคืนมันมาหาน้ำอยู่ปลายใบพืช
ครับ
กลางวันมันก็เข้าไปแทรกอยู่ในรากพืช
อืม
รากพืชก็มีน้ำ
ครับ
น้ำก็ไปดูดเอาโพแทสเซียมออกจากดินเหนียวได้
อ๋อ
เห็นไหม มันถึงไปปูพรมตรงนั้นได้
โอ้เมกะทีเลียมนี่ มาเอาความชื้นเพื่อไปละลาย
เกาชื้น ไป ดินเหนียว
ดินเหนียว
ดินเหนียวมันก็อยู่ตรงรากพืช
ดึงเอาแร่ธาตุมา
ตอนนี้รากพืชมันมีน้ำมันก็ดึงเอาแร่ธาตุได้
ครับ โอ้มันฉลาดนะครับพูดถึงจุลินทรีย์มัน
<laughs>
แต่ละตัวนี่มันมีทีเด็ดที่แตกต่างกันจริงๆนะอาจารย์
ผมถึงบอกว่า 11 12 13ถ้ามันรวมตัวกันอยู่ในดินได้เมื่อไหร่ ยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ปูพรมเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าเขานะคือปูพรมเอาธาตุอาหาร NPK เด้งขึ้นมาเลย
ต้องเข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง
กับ
ปุ๋ยที่เราเคยใส่ไป4 ปี 5 ปีตกค้างแล้วมันยังไม่ใช้ไม่หมด
ถ้าเราใส่พวกนี้เข้าไป
โอ้
ไปปูพรมให้เขา
11 12 13
กับมัน
ขุดคุ้ยขึ้นมา
คุดคุยขึ้นมาเลย
แล้วมาทำให้แตกกระจาย
แตกแจกกระจาย
โอ้โหนะครับ
เห็นไหมเวลาเขาวางแล้ว
สุดยอดจริงๆอาจารย์
เวลาเขาเบิดวางระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์
ครับ
แมงวันตัวหนึ่งกับว่ามีเหลือ
ใช่ครับ
หนอนมุดไข่อยู่กับว่าเหลือ
ใช่มัน
แล้วของมันคือระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ของสร้างอาหารในพืชอ่ะ
อืม
มันจะมีอะไรเหลือตกค้างไหมแบบนี้
โอ้มหัศจรรย์นะครับอันนี้
นี่คือมหัศจรรย์ของพอดออยู่ในบัตร
กรมพัฒนาที่ดินนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ได้ไง ก็ผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมี
โอ้อย่างนี้
และส่งเสริมให้เกษตรกรให้คนหนึ่งใช้เนี่ยผมเอามันแนะนำส่งเสริมให้คนหนึ่งใช้เนี่ย
เรา โอ้เราต้องหวงแหนไว้นะของ <laughs> ที่อยู่ในมือเรา
ก็ผมบอกว่าซื้อก็ไม่ขาย
ซื้อก็ไม่ขายจริงๆครับ
เพราะเขาแจก
แจก
ฟรี
<laughs> แจกตอนนี้จน ทุกคนต้องจับจ้องนะรอคิวนะครับ
ผมบอกว่าคือถ้าพวกเรามีความเข้าใจหมักของไว้
ครับ ครับ
คือหมักก็ไม่ต้องประยุกต์เหมือนกับอาจารย์ก็ได้
อ่า
อาจารย์ถ้าจะทำน้ำหมักเหมือนประยุกต์ใช้แบบดีของอาจารย์เลยมันใช้เวลา
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ซื้อไปใช้ได้เอาง่ายๆพูดกันแบบง่ายๆอีกส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วเราหมักอยู่แล้วเอาไปหมักปุ๋ย
อาครับ ครับ อา
แล้วมันจะเพิ่มมูลค่าของปุ๋ยมหาศาลเลย
หมักปุ๋ยก็คือปุ๋ยเค
ไป ขี้งัวขี้ควายขี้อะไรก็ตามเสร็จแล้วก็เอาเคมีเข้าไปผสม
อ๋อ ครับ
เอาของอาจารย์ที่มันมีแร่เข้าไปผสม
ฟังไว้นะครับ
แล้วค่อยเอาไปใช้ในพืช
ใช่ครับ
บางทีก็จะบอกว่าโอ้ซื้อของอาจารย์ทำไมมันใช้ต้นทุนเยอะผมก็บอกให้ปรับประยุกต์
อา
เราต้องเข้ากระบวนการของเราด้วยดิ
ครับผม
มีความรู้เราต้องเอาไปประยุกต์เรามีอย่างนี้เราต้องทำอย่างนู้นเรามีอย่างนี้ทำอย่างนี้
ครับ แปลว่าต้องไปต่อยอด
ต้องไปต่อยอด
ต่อยอดนะครับ
ขั้นขึ้นไปใช่ไหมเว้นแต่ว่าเรามีกำไรแล้ว
อา ครับ
เราไม่มีเวลาทำแล้วเอาซื้ออาจารย์ไปเลยอันนั้นก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่ง
ง่ายดี
ง่ายดีครับนั่นแหละตอนนี้ถึงไหนละ10
ครับ
13แล้วนะ
ครับผม
14แล้วมันไปอยู่กับ3
14กับ3มันคู่กันนะครับ
แล้ว 15มันทำอะไร15 คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำกันนักกันหนาเนี่ย
สุดท้าย อา ที่แดงๆตั้งอยู่ข้างรั้วเต็มๆมานะ
เต็มๆเนี่ย
<chuckles>
คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะเหมือนพอด2เนี่ยแหละ
ไป ครับ
มันไปส่งเสริ
อา
มให้การเจริญเติบโตของรากของอะไรต่างแต่หลักๆของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย
ครับ
คือถ้ามันได้อายุ
ครับ
คุณหมักทิ้งไว้ปกติมันอยู่ในพอด2อยู่แล้วมันอยู่ในขี้แดดนาเกลืออยู่แล้วเพราะว่าเวลาทำเนี่ยอาจารย์ให้ใส่ขี้แดดนาเกลือทุกพอดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ ถ้ามันได้อายุเกิน5ปี10ปี
อืม
มันเป็นตัวเริ่มต้นในการทำให้วิตามินเนี่ย เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าสร้างอายุของวิตามินให้มีอนุมูล ให้มันเล็ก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 
ได้รวดเร็ว
เล็กแบบมโหฬารน่ะ
อืม
จนกลายเป็นถึง B12 อ่ะ
ตัวพด 15นี่นะครับผม
พอดอ ครับต้นอินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย
อ๋อเท่ากับว่าเป็นตัวย่อย
ย่อยแบบย่อยจน
วิ
มันแบบว่า ไวน์เนี่ยจนเขาไม่ให้กินเยอะนะเขาให้กินแค่จิ๊บ เวลากินไวน์เห็นไหมเขาให้จิ๊บเดียวเพราะไวน์นี่
อา ครับ ครับ
กินปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เมา
ครับ
ผมเคยนั่งกินไวน์อาขวดประมาณสักแสนเนาะผมพูดผมไม่ได้ซื้อเองนะเกษตรกรอย่าว่าอาจารย์มีตังค์นะ
ครับ
คือไปกินกับผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs> ครับ อ๋อ
ไวน์ขวดละแสนเนี่ยเขาเลยมาให้ชิมดูนี่
ครับ
เชื่อไหมผมกินเข้าไปประมาณไม่เกิน4 แก้ว
ครับ
แค่ขี้เล็บเรานี่แหละ
ครับ
ผมนั่งเครื่องบินหลับตั้งแต่ภาคใต้จนถึงสนามบินดอนเมือง
ประสิทธิภาพมันสูง
ครับ
ในปริมาณที่น้อย
คือ เขาถึงให้จิบแล้วก็ทานอาหาร
อือฮึ
มันจะไปส่งเสริมให้ร่างกาย มีภูมิคุ้มกันสารพัดเลย
อาจารย์ถ้าเราได้ไวน์ดีๆอย่างนี้เรามาละลายแล้วก็ไปฉีด
เอาก็
ทางใบอย่างนี้ได้
ไม่รู้ละขวดละแสนอย่างนี้
<laughs> ขายแตงกี่รอบถึงจะได้เท่ากับไวน์เขาขวดหนึ่ง
ก็ ยังไง
เออ
ผมก็ถึงว่าพูดได้ฟังไง
ครับ ครับผม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่พอดอเขาทำให้
อืม
อันนี้คือเอาข่าวๆว่า15พอดอเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็กลับมาอีกที่ว่า
ครับ
15พอดอเนี่ย มันต้องมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมแต่อีก14ธาตุอาหาร
ครับ
แล้วพอดอ15พอดอไปส่งเสริมธาตุอาหารแต่ละตัวแบบไหน
ในละเอียดเจาะลึกในไปส่งเสริมธาตุอาหาร
พอดอตัวไหนไปส่งเสริมเอ็น
อืม
พอดอไหนไปส่งเสริม P
อ้าวเดี๋ยวติดตาม
พอตัวไหนไปเสริมส่ง K
ครับผม
พอดอไหนไปส่งเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอนเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมพวกนี้อีก14แร่ธาตุ
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่ามีพอดอแล้วมีธาตุอาหารแล้วมันพืชมันจะกินได้นะ
อ๋อมันจะต้องไปเป็นตัวส่งเสริม
ตัวส่งเสริมอีก
ที่ทำให้พืช
ตอบสนองกับธาตุอาหาร
อืม
อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาธาตุอาหารค่อยว่ากันดีกว่า
ค่อย เออค่อยว่าครับผม
เอาพอดอก่อน
เดี๋ยวพี่น้องฟังแล้วจะง่วงไปก่อน
คืออย่างพอดอ 11 11 12 13เมื่อกี้
<chuckles> ครับ ครับอาจารย์
ตัวที่ทำให้ไนโตรเจนได้ดีที่สุด
ครับผม
ก็คือไรโซเบียม
ครับ
เห็นไหมที่เป็นปุ่มถั่ว
อาปุ่มถั่ว
มันตึงไนโตรเจนมันสามารถเอาไนโตรเจนมาไว้เห็นไหม
ไนโตรเจนในถั่วตระกูลถั่วนะครับ
ถ้าตระกูลนี้ ไปส่งเสริมเวลาเราหมักปุ๋ยเคมีเราหมักปุ๋ยยูเรียเนี่ยเราต้องหาพอดอ11เข้าไปเป็นกระบวนการร่วมเพราะมันไปส่งเสริมให้ไนโตรเจนทำงานได้
ครับ ครับ อืม
100% 200% 300%
ครับ
เห็นไหมฉีดอะไรมันถึงอย่างปุ๊บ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 
อืมเข้าใจ
ตอนนี้ถ้าเรามีปุ๋ยตัว K ก็คือโพแทสเซียมที่ทำให้แตงหดเราหวานกรอบเนี่ยหัวใหญ่เนี่ยเราก็ต้องหาเมกะทีเลียม
ครับ
กับไมโครไลซ่า
อือฮึ
เข้าไปส่งเสริมมัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไมโครไลซ่าเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมแค่โพแทสเซียมและอันนี้มันส่งเสริมทั้ง3ธาตุเลย NPK
อ๋อ
และมันไม่พอมันไปส่งเสริมอีกธาตุอีกก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันอีกมันยังไม่พอมันยังไปส่งเสริมธาตุตัวอื่นอีก
โอ้มหัศจรรย์มากครับกับพอดอแต่ละตัว
กับผมถึงให้เอา 15พอดอมารวมแล้วหมักปุ๋ย ไม่ต้องไปแยกตัว
โอ้ถ้า
แต่ตัวที่จะส่งเสริมตัวเดียวถ้าสมมุติว่าคุณหนึ่งจะปลูกเอา
ครับ
คะน้า
ครับ
เอาผักชี
ครับ
เราก็จะให้ไปหมักในพอดอ11แล้วเอาตัวนั้นไปฉีดเห็นไหมเวลาเกษตรกรถามว่าอาจารย์ผมจะเอาใบ
อืม ครับ อือฮึ
เราก็เอาพอดอ11หมักยูเรียให้
ครับ
แล้วก็เอาไปผสมเพิ่มเติม
อา
มันก็จะทำให้เร็วขึ้น
ครับ
แต่ถ้าจะเอาองค์รวมเราก็ทำองค์รวม ถ้า
ก็ยัง
เรารู้จักวิธีแยกแยะตัวละตัวแต่ละตัวออกเราจะบอกว่าโอ้โหมันไปคนละประเด็นไปคนละข้อเลยนะ
หน้าที่ของ
ครับ
แต่ละตัวเลย
ผมถามคุณหนึ่ง2 บวก 2ได้เท่าไหร่
4
3 บวก 1ได้เท่าไหร่
4
แล้วก็4 บวก 0ได้เท่าไหร่
4ครับอาจารย์
คำตอบที่จะบวกกันได้4มันมี
มากมาย
ไม่ใช่มันคือถ้าเอา4มาเป็นตัวตั้งเนี่ยมันมีไม่เท่าไหร่
ครับ
เอา4มาเป็นคำตอบมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเอา4มาเป็นตัวตั้ง
ครับ
อะไรบวกกันได้4 บวกตั้งแต่วันนี้จนถึงชาติหน้าก็บวกไม่หมด
อะ มันเยอะขนาดนั้นเลยอาจารย์
เอา square root 8บวกแสนบวกล้านบวกไปบวกมาลบนั้นลบนี้เข้าไปออกมามันก็มีคำตอบ 4คือกัน
อ๋อ เท่ากับ 4 โอ้ใช่
แต่ถ้าบอกว่าเอาตัวอย่างที่ผมเอาสลับคำถามอ่ะ
ครับผม
เห็นไหมอะไรบวกกันได้กับ4นี่ตอบไม่ได้
ครับ
ถ้า2บวก2เท่ากับ4มันก็มีอยู่แค่ตัวหน้า2ตัว4บวก1เท่ากับ4มันก็มีไม่กี่คำตอบ
ครับ
แต่ถ้าเอาคำตอบมาเป็นคำถามเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ มันไปไม่รู้มันไปแบบบวกแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้าเลย
อ๋อเหมือนกับคนถามว่าจะไปเชียงใหม่ไปได้กี่ทาง
เออ
เป็นแสนๆทาง
ก็ถูก
คุณจะเดินอ้อมกำแพงไปก่อนคุณจะว่ายน้ำข้ามหรือจะขี่เครื่องบินจะปั่นจักรยาน
เออ
เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับโอ
ครับก็บอกแต่ถ้าถามว่าเชียงใหม่อยู่ไหนกับภาคเหนือ
้ ภาคเหนือ
ถ้าเราอยู่ที่นี่เห็นไหมเราก็แค่นี้เองมันอยู่ที่ว่าเอาคำถามมาเป็นตัวคำตอบหรือว่าเอาคำตอบไปเป็นคำถาม
ครับ โอ้ ครับ
นี่แหละ <coughs> พอดอกับปุ๋ย
ครับ
มันขาดกันไม่ได้
อืม
มีปุ๋ย มันเพิ่มผลผลิตไม่ได้
ครับ
มีพอดอก็เพิ่มผลผลิตไม่ได้
ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ถ้าสองตัวไม่ชนกัน
ครับ
ผลผลิตไม่ขึ้นหรอกครับ
อืม
ทำได้แต่เป็นทำแบบพออยู่พอกิน
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าให้พออยู่พอกินก็แค่นี้ก็ทอดละ
ทำพอได้เอาพอดอใส่อย่างเดียวก็ได้
อ่า ถ้าเอามาเป็นผลผลิตอย่างเงี้ยครับ
ก็เอาจะเอากับเนี่ยจะขายแตงวันละหมื่น10 กว่าร่องในวันละหมื่นเนี่ย ถ้าไม่มีเคมีเข้าร่วม
จะไปหวงเข็มก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้มันไปมันคนละเรื่อง
<laughs> เออ ครับ
ก็ผมบอกว่าเวลาให้สี่องค์ประกอบที่อาจารย์ย้ำเสมอสี่องค์ประกอบเนี่ย
ครับ
หนึ่ง ตัวที่ขาดไม่ได้เลย
ครับ
คุณต้องมี เคมี
เคมีก็คือปุ๋ยเคมี
หรือเคมี 14แร่ธาตุ
ครับ ครับผม
อันนี้เราก็พูดกันแบบตรงๆเลยว่ามันต้องมีเคมี
อ่า เราต้องปุ๋ยพึ่ง
เราจะพูดอย่างอื่นไม่ได้
ปุ๋ยตลาด
เราต้องพึ่งปุ๋ยตลาด
ครับผม
แต่ว่าเราจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าพอดอเพียงพอไหมถ้าพอดอเพียงพอปุ๊บมันก็ทำให้ตัวนี้ลดลง
โอเค ครับผม
อันที่สองก็คือมีกลุ่มแร่
กลุ่มแร่
ก็คือกลุ่มส่งเสริมปรับสภาพดินต่างๆก็อาจารย์ก็จะใช้คันไซต์แล้วก็ยิปซัมแล้วก็ฮิวมัสเป็นองค์ประกอบเห็นไหม
ครับ ครับ อืม
อันที่สาม
ครับ
นั่นก็คือกลุ่มอินทรีย์วัตถุเพราะพวกนี้มันเป็นตัวส่งเสริม
อ่า
ให้บ้านจุลินทรีย์มีที่อยู่ที่อาศัย
ทำให้ดินฟูดินน่าอยู่
คือพวกนี้ถ้าไม่มีปุ๊บจุลินทรีย์มันไม่มีบ้าน
ใช่ครับผม
เพราะมันเป็นคฤหาสน์ของเขา
อืม
เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นมูลไก่ไข่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซิลิก้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคาร์บอนพวกนี้เราต้องหาเข้ามา และตัวสุดท้ายที่ต้องมีก็คือว่าเมื่อกี้พูดมามีตัวไหนมีชีวิตไหม
อืม ไม่มีครับ
ตัวที่มีชีวิตคือ
พอดอโอ
พอดอเห็นไหม
้ย เนี่ยเข้ามันเข้าเลยเข้าแก๊ปก็คือ
ครับ ครับพอมันมีตัวที่ทำให้มันมีชีวิตมันก็มาปรุงพวกนี้ให้มีชีวิต
อืม
ผลสุดท้ายมันก็มาตอบสนองที่พืช
พืช
เห็นไหมโรคก็บ่เข้า
ครับ
เจริญเติบโตก็สวยงาม
ครับ
ดอกก็ออกสองซ้อนสามซ้อน
ครับ
เห็นไหมใบถูกแดดแทนที่จะเหี่ยวจะเฉาชูอ่างลางคือเก่า
ครับ
นี่คือกระบวนการของมันที่มันสร้างให้เรา
ครับ ถึงลูกจะดกมันก็ติดทุกลูกอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เนาะ
ทุกลูกเห็นไหมเรามองเห็นไหมพอดอ
ไม่เห็นแล้วอาจารย์
แต่เรามองเห็นแตงเป็นยังไง
เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วสวยงามครับ
นี่คือว่า สิ่งที่เรามองมาเห็นแต่มันตอบสนองในสิ่งที่เราอยากเห็น
ก็คือผลผลิตนั่นเอง
ผลผลิตนั่นเองเห็นไหมนี่คือกระบวนการของเขาอาจารย์ก็จะให้แบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวจะเรื่องละเอียดต่างๆเนี่ยอาจารย์จะบอกว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาเจาะให้ลึกเลย
นะครับ ครับผม ครับ
ไอเห็บหมาเนี่ยมันเกาะอย่างเดียวเนี่ยมันเห็บแล้วมันไปยังไงต่ออีกมันเป็นฉี่กระตึกมันไปต่ออีกอย่างอีกเห็นไหม
อ่า อ่า
จะเอาแบบให้ละเอียดแบบยิบยิบเลย
3 กับ 4 4มันจะไปยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
เห็นไหมระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันปูพรมมันปูยังไง
อา ครับผม
เห็นไหมแล้วไอ้พวกที่ว่าพด1พด2เนี่ยไอ้พวกที่ว่าไปส่งเสริมให้แต่ละอย่างส่งเสริมกันไปเนี่ยมันไปแล้วมันไปเห็นอะไรในมั่งนี่ถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บมันไม่เป็นยังไงถ้าเราเห็นแบบนี้มันเป็นยังไงอาจารย์ก็จะชี้แต่ละจุดแต่ละจุดให้
ครับ
นะ
อืม
คือหลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ทำไมไม่พูดเรื่องพอดอให้มันดูนะให้มันเขาเรียกว่าให้พอมีความรู้
ครับ
ก็ไม่ได้เคยได้มีเวลาพูดสักทีเพราะแต่ละวันก็ไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงไหนนอนอยู่ตรงไหนเนาะ
ครับ ครับพออาจารย์ไปทั่วไทยครับ
อย่างวันนี้ ไปทั่วไทยเพราะว่าคือไปนี่ไม่ได้ว่าไปอะไรไปส่งเสริม
ไปทั่วไทย ครับ
เพราะว่าแต่ละท่านที่อาจารย์ผมได้ปุ๋ยอาจารย์แล้วอาจารย์มาแนะนำให้ผมปลูกนั่นปลูกนี่
อืม ครับ
วันนั้นไปเรื่องกระชาย
ครับ
ไปกระชายที่กาญจนบุรี
ครับ
คือกระชายเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพืชถึงผลจะน้ำดียังไงเราถ้าผลผลิตมันยังไม่ได้ราคาเราสามารถเลื่อนออกไปได้
อ๋อเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียคุณภาพอย่างงี้อ๋อ
ไม่ กันนะกันแล้วข้อสำคัญคือมันไม่เน่าด้วยนะ
ครับ
แล้วนี่ ถามว่าเน่าไหมมันเน่านะ แต่พอใส่ของเราไปแล้วมันยืดการเน่า
อ๋อ
พอแห้งๆปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปเก็บเราก็ปล่อยให้ต้นมันตายไปพอมันเกิดขึ้นมาใหม่ก็เราก็ไปเก็บได้นี่คือข้อดีของกระชาย
อ๋อ อืม ก็คือทำให้หัวไม่เน่า
ครับ
แต่ยังเก็บอายุยืดอายุ
ยืดอายุได้อีกครับ
รอไปอีกสักเดือน 2เดือนได้
ผมเลยบอกว่าคือปี68เนี่ยเป็นปีที่อาจารย์จะต้องทำพืชกับทุกอย่าง
ครับ
ให้เหมือนที่พี่น้องเกษตรกรนำอินทรีย์วัตถุของอาจารย์เนี่ยก็คือปุ๋ยอินทรีย์
ไปใช้
สารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยพอดอเนี่ยไปใช้เนี่ยอาจารย์บอกว่า ลูกศิษย์ลูกหาหรือเกษตรกรที่นำไปใช้อะไรมั่งเนี่ยอาจารย์จะปลูกให้ทุกอย่างเลย
ต่างๆนานาหลายๆพืชเลยที่อาจารย์
ครับ เอาหลังจากเผือกกระชายข่าตะไคร้อะไรพวกนี้อาจารย์ก็จะปลูกมา
ตั้งแต่พืชในดิน
ครับ
มาจนเคี้ยวกินยอดนู่นแหละครับอา
ไปเลย กินยอดกินยอดกินมะพร้าวนั่นแหละเอาจะเอาให้หมดคือถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราจะศึกษาเรียนรู้แล้วถอดบทเรียน
<chuckles> อ๋อ ครับ
จับพอดอมันถอดเสื้อผ้า
อือฮึ
ที่ไปบอกไปเป็นส่งเสริมตรงนั้นไปถอดเสื้อผ้ามันดูดิ
แกะให้พี่น้องเกษตรกรในแต่ละสวนและพืช
จะได้เห็น แต่พืชนะคือการได้เห็น
ได้เข้าใจ
ครับ
อืมได้ผลผลิต
อย่างกระชาย
ครับ
นี่เนื่องจากมันเป็นหูมันเป็นกระชายที่คล้ายๆเขาเรียกว่าหัวมันอ้อมค้อมเนาะ
ครับ
ไปทั่วที่ทั่วแดนนี่ถ้าเราได้พวงหนึ่งพวงละโล2
ครับ
โลนี่โอ้มันไม่ใช่น้อยๆดิ
โอ้ครับ
แล้วกระชายเขาปลูกถี่
ครับ
เห็นไหมตัวที่ไปส่งเสริมให้มันดีที่มันจะทำให้น้ำหนักตรงนั้นได้เห็นว่า11 12 13
ครับ
ใส่เข้าไปได้เต็มที่โอ้โห
โอ้พี่น้องกระจายก็หูพึ่งแล้วครับเดี๋ยวมาเกษตรกล้วยๆครับแล้วก็อาจารย์พจน์ก็จะปฏิบัติและทำให้พี่น้อง
ครับ ได้เห็น
เข้าใจแล้วได้เห็นในทุกพืชนะที่พ่อแม่พี่น้องเอาไปใช้
ครับ ทุกพืชคือ ครับถอดบทเรียนให้
ครับถอดบทเรียน
คือไม่ได้ถอดที่ไหนนะไปสวนไหนก็ถอดสวนนั้น
อ่า
ไม่ใช่ว่าทำไมมา
ของพี่น้องเกษตรกรเอง
ของไม่น่าเกษตรเห็นไหมผมวันนี้ผมก็ไปสวนทุเรียน
ครับ
ทุเรียนไม่ได้ใช้สารเร่งดอก
ครับ
ออกดอกดกกว่าพวกเขาเร่งดอก
อืม
เห็นไหมวันนี้ก็ทำ YouTube ให้ละ
ครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าทุเรียนที่ตายแหล่บ่ตายแหล่
ครับ
ไปเห็นต้นแล้วตายแน่นอนผมก็การันตีตายแน่นอนเขาถามผมผมก็บอกว่าตายมันไม่ตายได้ไงมันไม่มีใบ
ครับ
แต่วันนี้มันมีใบแล้วมีลูก แล้วมีดอก ก็มีดอกมันต้องมีลูกใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ก็ไปถ่ายทำกันวันนี้อ้าว ที่บอกว่าตายมันไม่ตายแล้วอาจารย์มันไม่ตายเพราะอะไรเพราะพอดอ
เดี๋ยวเกษตรกล้วยจะเอาไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับว่าทุเรียนที่
ใช่ ครับ ครับ
รอดตาย
รอดตายไม่ตายแหล่ครับ
จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ตอนนี้กลับมาสร้างผลผลิตและมูลค่าให้กับพี่น้องเกษตรกรฟื้น
สร้างผลผลิต
กลับคืนมา
ก็ปกติเขาทำสารเนาะเขาทำสารแล้วก็ฉีดยาต่างๆ
ครับ ครับ
มันเที่ยวแล้วเที่ยวหนึ่งก็หลายพันเลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าประมาณสัก10 กว่าไร่เนี่ยก็เที่ยวละ 7-8 พันเลยนะ
ครับ
บางคนทำสาร3 เที่ยวถึงจะออกดอก อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ 7 3 21ก็20,000 กว่านะครับต้นทุนเยอะ
ครับอันนี้ไม่ทำอะไรเลยใส่แต่ปุ๋ยกับน้ำ
ครับผม
ปุ๋ยพอดอของอาจารย์
ครับผม
แค่นั้นเอง
ในตามสโลแกนอาจารย์ว่าไงนะ
ก็อย่างที่บอกว่า1 ปีปลดหนี้2 ปีอยู่ดี3 ปีมีเงินฝากเลย
ครับผม
คือในระบบว่าทำมันเนี่ยมันจะปลดหนี้ได้
ครับผม
ครับคือหนี้มันมีทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าหนี้เป็น10
ครับ
ล้านจะปลดหนี้มันเป็นไปไม่ได้นะเป็นหนี้เกษตรกรก็เป็นหนี้พอประมาณการ
ครับผม ครับผม
2 ปีอยู่ดีปุ๊บสมมติว่าเราเป็นหนี้อยู่ประมาณ 30,000 มีที่อยู่ไร่หนึ่งเห็นไหมเราก็ทำยังไงจะให้ไร่หนึ่งมันปลดหนี้
ครับ ครับ
ปีที่2มาเราก็ได้ดอกไปส่งเขาปีที่3เราก็ต้องมีเงินฝากเขามั่งแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม คือผมเคยถามเกษตรกรหลายท่านผมไปทุกที่ผมก็ถามไงผมไปอบรมเนาะ
ครับ
ตาถามอีหลีมีเงิน10 ล้านเนี่ยเอาบ่วะ คือถ้าให้ฟรีเขาก็เอาแหละเอาง่ายๆแต่ถามว่า
อ่าเอาเอา
ถ้าเราทำเกษตรอย่างนี้
ครับ
ตาอยากได้อะไร
ครับ
เขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ขอให้ปลดหนี้ได้
โอ้ยพูดเหมือน FC ผมมาวันนี้เลยเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม
เพราะเขาบอกว่า มีเงิน10 ล้าน20 ล้านเขาก็บ่ค่อยใส่ใจดอกเพราะว่าคันบ่มีหนี้
ครับ
เอาสมมติว่าเราเป็นหนี้ธกสเนี่ยถ้ามันหมดหนี้ธกสปุ๊บนี่หาได้5ได้10เนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียส
อ๋อ
ใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่าโอ้กูต้องหาให้ได้มือละหมื่นสองหมื่นเขาไม่ได้อยากได้อย่างนั้นตายายทุกบ้านเขาก็อยากว่ามีหากินหามีสิทธิ์กินเนาะเพราะทุกวันเขามีเงินผู้แก่กินอยู่แล้วมีเงินผู้เฒ่า
ครับ ครับ ครับ
มีแค่นั้นเขาก็เพียงพอแต่
<chuckles> ครับทำให้พี่น้อง
ทุกวันนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าภาระหนี้สินที่สร้างไว้เพราะว่าลูกเรียนหนังสือ
ครับและก็ผลผลิตไม่ตอบโจทย์ด้วย
ถ้าลูก มากล้วงผลผลิตไม่ตอบโจทย์ด้วยเห็นไหมเขาก็เลยต้องพยายามสรรหาไง
ครับ
อีหยังว่าดีนี่สรรหาใส่
<chuckles>
แต่สิ่งที่มันได้มาคือมันไม่คุ้มกับการลงทุนเพราะแต่ละตัวมันแพงเลยคุณหนึ่ง
ครับใช่ครับ
เมื่อก่อนคุณหนึ่งซื้อยาฉีดแตงเนี่ยผมยังเห็นเลย
ครับเป็นชุดหลายบาทเลย
ก็นั่นไงเห็นไหมคือไม่ใช่หลายบาทธรรมดา
ครับผม ครับ
ถ้าแตงไม่ได้อย่างนี้อีกล่ะ
ไม่ได้ก็ขาดทุน
ก็นั่นไง
เข้าเนื้อก็ถ้า
ก็ผม
ไปยืมมาก็ติดหนี้ติดสิน <chuckles>
ก็นั่นไงก็โดยหลักการก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไง
ครับโอ้
ผมถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเราเข้าใจกระบวนการของพ
ครับ
ด.อยู่ที่ไหนผมถามเสมอ
กรมพัฒนาที่ดินยาน <chuckles>
ก็ยังไง ก็ผมบอกว่าถ้าเราเข้าใจแล้วศึกษาเรียนรู้ถอดบทเรียนไปด้วยกัน
ครับ
หน่วยงานของราชการเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมให้เกษตรกร
ครับผม
เข้าไปหาเขาโอ้ยเขาบ่อะไรตีอะไรขาหรอกนะ
ครับ แม่นครับ
สวัสดีครับเจ้านายก็บอกเขาไปตัว
ใช่แล้วครับผม
ผมมาจากนู่นจากนี่ครับว่าซั่นผมฟังรายการมาพ่อดอมันคือดีคักดีเนี่ยเดี๋ยวว่านะฟังมาจากไสว่าฟังมาจากอาจารย์พจน์ว่าซั่นเด้อ
ครับ <chuckles> ครับ
ผมจะมาขอพ่อดอไปเฮ็ดคืออาจารย์พจน์เว้านี่มัน
ครับผม
ขอแน่ครับให้ผมแน่ว่าซั่น
ครับ
เห็นบ่เอามาแล้วอาจารย์สอนอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ครับเฮ็ดจังไดนะครับแล้วเขาก็จะสอนให้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้มันโซเชียลมันไกล
แล้วถ้าพี่น้องถามทางเจ้าที่แล้วยังไม่จุใจอยากถามอาจารย์บ้างอาจารย์ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องทางบ้านได้ไหมครับผม
ครับ ก็โทรมาถามอาจารย์ได้เลยก็คือ 0839382074
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็โทรมาคุยกับเกษตรกล้วยๆก็ได้เนี่ย
ครับผม
ก็เบอร์ของเกษตรกล้วยๆก็มี ครับ
0634528941ครับผม
เรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับผม
ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ
ครับ
ผมก็ย้ำเสมออาจารย์ไม่ได้เก่งหรอกเพราะอาจารย์เป็นเจ้าของทีเจ้าเป็นเจ้าของที
ครับ ครับ
เจ้าต้องเก่งกว่าข่อยเพราะว่าเจ้าเขาทีเจ้าได้24
ครับ
ชั่วโมง
อื
ข่อยเขาได้เฉพาะย่ำเจ้าอยู่
ม
แม่นว่าล่ะ
<laughs> ใช่ทุกคนเหมือนกันทุกสวนเหมือนกัน
ทุกคนเหมือนกันทุกสวนเหมือนกันฉะนั้นอาจารย์ก็เก่งเฉพาะในไร่อาจารย์เองเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
แต่ไปเก่งในไร่ของคุณเป็นไปไม่ได้
ครับผม
ถูกไหมโดยหลักการมันเป็นลักษณะนี้
อาจารย์เป็นแนวทางให้
แต่เป็นแนวทางให้
ครับผม
เวลาผมผ่านไปไหนผมจะย้ำเสมอวันนี้ผมถ้าผมอยู่นี่ถ้าผมผ่านไปเส้นนั้นเส้นนี้ผมก็จะถามให้น้องเขาว่าวันนี้อาจารย์ผ่านทางนี้มีเบอร์โทรใครไหมที่อยู่ที่อาจารย์จะผ่านไปหา
ครับ
อาจารย์ก็ไปหาเกือบ ทุกครั้งที่อาจารย์ผ่านอาจารย์ก็แวะเกือบทุกรายแหละถ้าอาจารย์รู้
ใช่ครับผม
ผ่านกบินบุรีผ่านสระแก้วผ่านอะไรที่ FC แต่ละท่านมาไม่ได้ไปสู่พงสู่พันอะไรอาจารย์ก็แวะหาทุกที่
ก็ดูนะครับว่าติดตามอาจารย์ไปในแต่ละพื้นที่จังหวัดไหนพื้นที่ใกล้ๆเคียง
ครับ แต่ละวัน ครับ ครับ
สามารถโทรหาอาจารย์บ้านหนูใกล้พอดีผ่านพอดีโทรมาหาอาจารย์ได้นะครับ
ครับโทรมาว่าอาจารย์จะผ่านช่วงนี้ไหมแล้วก็เข้าไปดูด้วยกัน
ครับผมวันนี้เกษตรก็ต้องขอบคุณอาจารย์พจน์นะครับที่ได้สละเวลาในการมาตรวจเช็คสวนแตง
ครับ แตงครับ
นะครับที่ดูแลด้วยพอดอทั้ง15พอดอ
พอดอครับ
แล้วว่า มันตอบโจทย์ตามที่เกษตรกล้วยสมหวังสมหวังครับวันนี้ทะลุทะลวงไปเลยนะครับ
ครับ
300กิโล
300 กิโลก็วันนี้ก็37
ครับ
บาท
ครับ
37 บาทก็วันละเท่าไหร่วันละตีเป็นหมื่นนะเอาหมื่นนิดๆ
<chuckles> ครับ
อันนี้พูดให้เกษตรกรเข้าใจได้เลยว่าเราไม่ได้อ้อมค้อมเพราะว่าทุกเกษตรกรที่ปลูกแตงด้วยกันเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้แตงก็อยู่30
ครับ
กว่าบาท พอ 30 กว่าบาทปุ๊บก็มันได้300
ครับผม
กว่าโลเราก็รู้อยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ 9,000 หมื่นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับผม
โอเคเนาะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมเป็นอย่างสูงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กุ๊ดไนท์ครับอาจารย์ครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ เดี๋ยวไปส่องดูแมงต่อเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวน้องจับเก็บบรรยากาศเดี๋ยวเก็บบรรยากาศที่อาจารย์แอบส่อง
มันพอ เสมอลูกมันโตเร็ว
ครับใช่อาจารย์
มันโตเร็วราคามันเปลี่ยน
ใช่
ผมถึงบอกว่าคุณหนึ่งก็ไม่เห็นว่ามันงามงามงามเราต้องดูราคานะ
ครับผม
คืออย่างนี้นี่คือราคาถ้าได้รุ่นนี้เนี่ยก็คือ
ก็วิเคราะห์ตามตลาดเราด้วยเนาะ
ตาม การวิเคราะห์ตามตลาดด้วย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามันงามฉีดเอาฉีดเอาลูกเท่าแขนไม่มีใครซื้อนะ
<laughs> เห็นแตงอวบราคาถูกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ยินทสะใจกันฟ้าสะเทือนเลยฮะ
มันคือพูดง่ายๆว่า ก็ไม่รู้จะบรรยายเนาะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยน้ำหมักมันเริ่มออกกลิ่นทุเรียนหน่อย
ครับ ครับผม โอ้ สวยงามสวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนะครับ ในกระบวนการนี้ก็ การดูแลควบคุม อย่างมืออาชีพก็คือสาวแจ้นะครับ ทำการ ตรวจเช็คนะครับอย่างละเอียดละออ นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป